หมุนต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้โหโดนรถเบนซ์ไหมเนี่ย โอ้ยหัวใจจะวายจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายแทบไม่ทัน โอ้ยผมวิ่งตามตูดมาด้วยอ่ะ โอ้นี่ครับไม่รู้ว่าโดนรถเบนซ์หรือเปล่า โอ้ยไม่น่าจะโดนนะ ช่วงนี้เบนซ์ก็ยิ่งเป็นข่าวอยู่ด้วย โอ้โห นี่ ไม่รู้ว่าโดนรถเขาหรือเปล่า โอ้ย เออ โดนรถเบนซ์บ่ล่ะครับ โดนรถเบนซ์เขาเจ้าอยู่บ่ล่ะ
จักแล้วครับ
เพราะว่า
เพราะผมเบรกแล้วมันล้อมันใส่อ่ะ
เออรถเบนซ์มันหักนิดเดียวอ่ะ
ก็โดนมั้ง
ผมกำลังจะจับโทรศัพท์ถ่ายคลิปพอดี
เนี่ยเพื่อนมาแล้วเนี่ย
เออมันอาจจะโดนดอกขอโทษเพื่อนก้อนก็ได้ ครับ อืม หมุนครับหมุน โอ้โหต่อหน้าต่อตาเลยนี่แหละครับผมถึงบอกว่า เวลาฝนตกใหม่ๆในกรุงเทพอันตรายมากเลย ตาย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  โอ้ดูน้ำเข้ารถผมเปียกหมดเลยเมื่อกี้เปิดกระจกก็ถามกันเป็นเรื่องปกตินะครับ อุ้ยเมื่อกี้ผมเบรกตกใจผมก็ตกใจ เขาก็คงจะแบบหน้าเสียไปเลยแต่เบนซ์นี่ครับ ปิดเดียวเลยเมื่อกี้เนี่ยเบนซ์น่ะ คืออุ้ย ถ้าไม่ใช่รถเบนซ์ผมคิดว่าเรียบร้อย นะครับเพราะว่าผมวิ่งตามตูดเบนซ์ไง ผมออกมาจากส่งพัสดุพอดีครับโอ้โหพี่น้องเอ้ย ฝนตกโอ้ยเป็นอย่างนี้เจ้าคือมาเหยียบใส่หอยแห้งเลย ฝนตกแรงครับที่กรุงเทพ โอ้โห ปิกอัพ Isuzu d-max นะครับหมุน หมุนฟาด เข้ากับ barrier นะครับแล้วก็ เกือบโดนรถเบนซ์ครับรถเบนซ์จะชนเอาไม่ใช่ว่าเกือบโดนหรอกคือถ้าเขา ถ้าเขาหมุนแล้วรถเบนซ์มาชนเขาอ่ะรถเบนซ์ผิดนะ เนื่องจากว่าอุบัติเหตุคันที่ตามหลังมาต้องระวังรถคันหน้า โอ้ยพี่น้องเอาขับรถกันระมัดระวังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเตือนถึงพี่ๆน้อง เอฟ ซี ที่ใช้รถใช้ถนนเวลาฝนตกนะ โอ้ยอันตรายครับอันตราย หัวใจผมหล่นอยู่ตาตุ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย อืม อืม เดี๋ยว ขออนุญาต จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย โชคดีมีความสุขทุกๆคนครับใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยอันตรายครับฝนตกฝนลงช่วงนี้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย